บวกมันสินะ
อ้าวผู้ซอยนะเขาบ่กินนะเขาบอกผู้นี้บ่
กินข้าวแลงพี่น้องจ้ำจุ
เอาไปนะเข้าไปนะ
ไปเบิ่งไกลๆดู
ไปไหน
ผู้บ่าว
ยืนไหม
แก้วต้องบอกว่า
นี่เขากินแล้ว
แจ้งผู้บ่าวเลยนะ
อ้ายเรากินอยู่บ่ติ
จังว่าเด้อ
ลวกอันแล้วติ
เด้นี่กินถ่านี่แจ่วนี่
นี่นี่ครับอัน
ใส่เจียวอ่ะ
ไม่เกี่ยวยัง
อ๋อ
คักคักพี่น้อง
เอาเลย
จ้ำจุว่าซั่นบ่าวไส้ว่าคาก
คุณเจ้าบ่
คักแล้ว
พุ่นจะไปข้างอันหมอไข่พุ่น
ยังบ่มีเจียวเนาะยังบ่มีเจียว
อ้าว
โอ้ยากินก่อน
เจ้าเจียวขี้ปลาเพิ่น
ยังเห็ดอยู่
อ๋อ
เอานี่ดิ
เจียวขี้ปลายังเฮ็ดอาก้อย
ผักก่อนยัง
ชั่วโมงครึ่งเลยนะ
หยิบมาให้นะ
เอากินก่อน
เอาไปลวก
เอากินอันก่อนแล้วเอาเจียว
ป้อง
น้ำ
กับน้ำลัง
สิไปลวกไว้ให้อ้าย
มาโตพ่อน้องเดือนแซ่บแฮง
เคยหลานนะเขาไปกินน้ำเมียอยู่ใน
พอกันแน่ฮะเจียว
โอ้ ไปกินน้ำเด้อพ่อน้องเดือนเอ้ย
เจียวขี้ปลา
พุ่น
ไปตั้งแต่จบ
ลุกแล้วลุงลุกแล้วไปก้อย
เจ้าสิก้อย
ลุกแล้วไปก้อยทางนั้นลงไลายเลย
นี่ เดี๋ยวเอาขึ้น
อ่าน้ำ
พอกันแน่มาอัน
ไปไหนคนนึง
อันนั้นได้เจียวขี้ปลา
ทีมงานพ่อครัวพี่น้อง
เอาไปอยู่โลดมันมีหมักพริกเป็นนัวนาหมักพริก
อ่ะลุงแท้
แม่นี่พอดีเนาะพอดี
อยู่หันนะมันมีพริกแมงนัวเบิดอัน
มันสิเพชรปานนี้อันนี้
พักอะไร อย่างมาน้อยๆมาทำ
ปงปลาเอาใส่ถ้วยไปโลด
สดกับป้าละขึ้นจองเลยสดยาแก้วนะ
พักพักนี่
นี่นี่เป็น
กระเทียมหน่อย
เพชรวะเพชร
โอ้ นี่อะไรเพิ่งเนี่ย
ใส่ถ้วยที่ใหญ่ๆนี่
อ่ะผู้ดีกินอยู่แล้ว ขัวอยู่บ่ขัวล้ำอยู่บ่เนี่ย
ยัง
จะห้อนบ่โอ้
ลาบสดเนี่ยบ่ได้ขัวล้ำบ่
อ่าก็เฮ็ดสุกแล้วได้
สุกบ่
อืม
สดเลยเด้อ สุกร้อย
ลวกแล้ว
อันนี้เอามาสั่งพอน้องเดือนแน่อันนั้นน่ะถ้วย จ้ำนะ
เนี่ยถึงถึง
ยับคือนางแค่มาเท่าที่เฮ้ยเออ
นี่หอย
อืม
มันมีหรือบ่นี่นะ
กระลำทั้งก้นด่างนะเฮ้ย <laughs> เพลงกระลำทั้งอันก้นนะ
จะว่าบ่กัน กระลำเนี่ยมันเปื้อน
จอบ่
มันไข่ตุ้ง
นี่จอ
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
บ่แม่นที่
เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเนาะก็เฮ็ดกินสู่กันกิน
ได้แล้วบ่บัดนี้ ยังบ่
อืม
นี่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ได้มันผัก
คันไผว่าพ่อสมก็ใส่อีก
ครับเดี๋ยวได้ครับแล้ว
โอ้สุดยอดนะเนาะเพิ่นผัวกับเมียนี่อยู่คนละวง
เขากินก้อนอันนี้นะเขา
ยับเข้ามายังมอง
น้ำ
บ่แม่นแล้วยังเข้ามาบ่มันอยู่เพิ่นนี่บ่บุญบ่แล้วสองสี่หกนี่บ่
บ่ได้ร่วมกันแท้เนาะกินผัก
ยังเข้ามา
แยกกันกิน
แยกแยกปันผักบ่สำคัญเฮาน่ะมีหกคนนี่บ่กินนี่นะ
คือหลายอ่ะ
ไม่หลาย
คือหลาย มากินได้
เวลานี่บ่เอา
กินมันอิ่มแล้วจุ๊บเจ้าผู้พ่อครัวนะ
เพิ่นบอกได้เลยเพิ่นบอกได้เคยหลานบ่กินเราบ่กินแล้วเลย บ่แม่นบ่กิน
อืมกินเป็นตาแซ่บแท้ได้พี่น้องเอ้ย
กระเทียมนี่สุดยอดอยู่แล้วคันกระเทียม
มาแม่ไอ้ลุง
คันบ่กินดิบมักกินตับ
นั่น
นี่
เอาไป
ฮะ อิ่มไว้แท้
เอ้า
กินแต่ได้มัน
แม่บ่ลุงไม่แม่กินเลย
อืม
ก็บ่เห็นกิน
ก็ได้อิ่มเลยว่าแท้
เออแก้วท่านได้แล้ว
เฮ้ยมีดเปลี่ยนวงมาพี่เด้อ
งั้นในบามีทีได้ก็ได้
เจียวว่าถ้าได้แล้วอิ่มแล้วเจ้า
จอยมาป้อนบ่าวไส้เนี่ยเฮ้ย
อาเจียวบ่
อยู่คนละวงพวกกับเมียนี่ก็ได้
ทำสมอยู่ เจียวบ่มี
ไปยังยังพักจัง
มีได้หมังนาวเจียวบ่พอ
รับสดสดว่าติดถวยแหละ
ได้พักจัง
เด้อ
ส่วนด้วยยัง ส่วนยัง
ไอ้มุดเราพอได้กิน
บ่อันนี้ยังบ่ทันได้สดได้เนี่ย
เออยังยังยัง
น้องก่อยกิน
มาเรานี่นี่ลาบ
สุพนกินจุ
ปลานี่
บ่เอาลาบสด
รอบสองเลยพี่น้องรอบอันแรกนะตอนค่ำๆกำลังไก่สิค่
เฮานี่ก็รอบสองพี่น้อง
รอบสองวัน
รอบสองอันนี้นี่
ำบ่มีแต่เบาไส้กับพ่อน้องมิน
เจ้าจะ ลุงเขาได้กินรอบแรก
กับเฮาแมน
ยังมีดอกพักกระเดาเลย เออดอก
อ๋อดอกอันนั้นแล้ว
รอบรอบมันรอบดึกพี่น้องเอ้ยรอบดึก
คอยทากินนั่น
เจียว
เจียวขี้ปลานะขึ้นยังหึง
โอ้ยโทษ
บ่
จังน้อยจังน้อยจังน้อย
เย็นมันจังแซ่บ
เอาบอก
กินของแซ่บต้องใจเย็น
ยืดเอา
คือว่าคือเพิ่นนี่กินตัวนั้นแล้วนี่คิดตัวนั้นลงทีหลัง โอ้ คันนั้นนี่ห้วยจ้ำปลานี่พักอยู่ป่าเด้อ
ขึ้นเอา
แม่นบ่
บ่นูว่ามวนคือพี่น้อง
ยังมันกะเพรากินได้บ่
ได้แห่งคักไรคัก
เดี๋ยวผักอีตู้เลย
กะเพรา
เดี๋ยวอีตู้ไทย ตัวเขาเขา
โอ้ยเล่นกะเพราเลย
บ่แล้วแล้วลงไปพัด
แก้ข้าว
อืม
เอาอันนี้
โอ้มีหอมอีกบ่เนาะหอมเนาะแม่นแล้ว เพราะว่ากินดิบเอานี่ลงไปพัด
มันก็ถูกมันก็ถูก
หอมมันทั้งพุ่นเลยลง
ทำประสร้างพูด
พุ่นนะกู
หอมได้
ห้ามเขา
แค่นี้ก็บอก
เรายังไม่ได้กินนะดี
แล้วหาหอม
เฮ้ยจอย เอาหอมมาให้เขาเจ้าใส่แจ่วหน่อยเฮ้ย
ผักไม่แบบกะเพราเลย
ดับข้าวเนาะ
มันบ่มี
มันก็ห่อมันเป็นห่อได้เนาะมันบ่กล้ากินไปเลย
ผักอันนี้
เอาปลาเจียวก่อน
ข่อยน่ะกินบ่แล้วมันมัน
บ่ได้
หาไปหอมบ่
โดย
เฮ้ยเฮ้ยแจ่วชุ่มเจ้าถาหอมได้ว่าซั่น
เจียวเจียวหอมบ่
แม่นเด้ถ้าจอยมาเลยพี่อ้ายพี่
เอามามากินมากินก็ได้
เออแล้วก็เด็ดลงก็ได้เอา
บ่เอามาใส่ทีหลังก็ได้
มาลูกเจียวนะ
ลง
หอมทั้งก่อนเพิ่นหอม
หอมหน่อยหอมหน่อย
อยู่หอมแก้มบ่แม่น
นั่นแล้วแก้ว
ไปใช้ไหม
แบบแก้วว่ะ บ่แล้วว่าท่านใจ วัยรุ่นผ้ากระเทียมเนี่ย
วัยรุ่นใจห่อนบ่ใจห่อนร้ายบ่อย่าใจห่อนร้าย
บ่แล้วมันอยากมาจ้ำแล้วแน่มึง
ไม่โดนท่านพ่อแจว
บ่ทันบ่เจียวมันบ่จูบ่ทันได้พัก
ทานในหน้ากระเทียมเนี่ยบัดนี้
เอาเขาอ้าย
เอาเขา
เขาทั้งบ่าวอันนั้นแล้ว
ที่กันแล้วก็เนาะ
นี่
บ่ได้ตีเรา
เจ้ากระแบงมาถั่วนี่พี่น้ำบ่าวใส่
เอากินน้ำเอาออกได้ก็ได้เดี๋ยวกินวงเดียวกันได้เนาะ
อืมเอากินถั่วเดียวกันมันจังแซ่บจ้ะ
บ่บ่ก็ได้
กินแล้วกินแล้วกินแล้วนะกินแล้วเจ้านะ
บ่มันสิไปได้สิไป
อ่าเดี๋ยวเอาลงก่อนหมู่
เขาไปเราได้นี่
บาทนี่เด้อโอ้ยมาแล้ว เกี่ยวคมๆพี่น้อง
ผักเลย
คักเลยพี่น้อง
ผักลี
บ้าบ่อยที่สั่งจักผมเนี่ยมันแก่
กินเป็น
เดี๋ยวผักผักผักนี่
ครับครับครับ
เรื่องเรียนมากินกันแซ่บ
ยัวยัวพี่น้องยัวยัว จะใส่
ย่างไม่ได้ย่างบ่อิ่มได้เทื่อ
ยัวยัว
อืม
มันเป็นไง
แสดงค่อยเอากันค่อยค่อยค่อยใส่
มันเป็นไงมันคม
มักแบบเป็นคำง่ายๆนะ
ครับเอ้ย
ผักบ่
หนังมันท้องล้วนๆไม่ต้อง
มีแต่ท้องปลาหนังท้องมันปลานิล
ท้องอะไร
ล้วนๆบ่
มักคาลายท้องแตก
ยับข่าวอีกกว่าเพ่งเอ้ย
เนี่ยน้องน้องบ่น้องดำบ่กินบ่
บ่บ่กิน
หน่อย
ถ้าบ่กินดอกนิดหน่อย
อันนี้มันยังไม่ต้องกิน
ไฟกันก็คือห้อง
เอาแล้วเอาเอาแล้ว
จ้าบ่นะ
เด้อ กินแล้ว
พี่น้องคำยังไง
ทำโตๆเลยเนาะทำโตๆลง
เออไปเฮา
เอาไปหาเงิน
ล้วนเลย
แบบช่วยๆเลยนะ
ขั้นมากอกครับ
จุจุจุพี่น้องจุ ทำไมมีอันที่ขี้หนูเนาะ
เออ
ที่ขี้หนูนี่ก็ครับ
ที่กิน
ไอ้มีดผ้ากระเทียมทั้ง
ต้องว่าอยู่
กัดลูกวะ
มันโทนพ้นกัดเอาคนเดียว
มันมีอันเดียวแต่
อยู่อยู่
ข่าวเบิดบ่
เอาเว้ย
ถ้ามีผักนางเลือดเนาะ
เห็นห้อยเรือพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
บ่
นัวนัวเออ
ย่างเลย ย่างหมดบ่ ตัวก่อน
เฮาคือกินลายตัว
ไม่ได้กินลายได้กินแต่อิ่ม มันยัวยัวยังวะ
กามากองห่อเลยเนาะ
โอ้ยอะไรแห้งข้า
ผักไหม
อืมห้าสิบห้านี่บ่
เทียมทุน
บ้านนี้เจ้าได้นกกดมาลุง มาแล้วเผาน้อยหนึง
กินอะไรบ่
อันโบราณแล้วก็ซอยแล้วขั้นตก
มาจุย เจอลูกคนบ่
หนูคือกันได้หนูน่ะ
เนาะ
ทำมันลายน่ะ
ต้องว่าเลยก็กดนะเขาได้ไหม
เอาพี่น้องยัวๆปานนี้กระเทียมน่ะ
แต่ว่าเรื่องหนูเด้อแม่น
ขึ้นไปแล้วคือเป็นตาเสะ
หลายๆมาเห็น
บ้ากินเยอะบ่สิบ่แซ่บ
สิ้นแหล่ต่อย
หลายคนหลายเนาะตัว
คนหลายแบบเด้
มนุษย์
หนูน่ะ
นกกด
ไหวจะเดี๋ยวหนู
คอยนะบ่กินแตะกัว
กินบ่ได้
ตะกบตัวมัน
เนี่ยกินบ่ได้
เขาหมดกินว่า ก็เดียวว่าประเภทของมันเมาบุกินสยาโฮลิดอน
อืม เนื้ออื่นเรียก
ลาบปลานี่ก็คักเลย
ปลากระตองครับ
คักไว้เนาะคักเลยสวยเนาะ
กินน้ำพุล่า
แล้วเป็นผู้พัก
ติดติดบ้านเขาคักเลยน่ะ คือหนาจะใส่ก็ได้ มันเปลืองกินมันแค่
ลาบปลานี่บ่
อ่ะบ่ใช่
ลูกสาวเขาว่าบ่ม้วน
คนเรื่อง คนเรื่อง
นี่มันงูเลยบ่ลาบปลาเนาะ
เฮ้ยตัวหัว
ไม่ได้ว่าไม่ป่วย
ตัวเดียว
สองหัวเลย
คืออะไรคือมาคือ
กำมาโลด พี่นางพี่นาง
เดือนนี่วะ
โอ้ยยายนี่เนาะมากินข้าวนี่
คิดบ่เห็นแล้วแน่เพิ่งเลย
มาแล้ว
มา
เมื่อไรเงียบเลย
หัวอย่างมาในเดี๋ยวใดไปใส่แล้ว
มาป้ากินข้าวป้า
กุกม่วงบ่กินข้าวพี่นาง
มาเด้อมาเด้อ
จำปลาเลย
มาได้มาได้มาได้
ซุกก็มีนะเขากินอยู่ไปกินโลดนะ
เรือป้ามาเด้อลุกมาลุกมา
เอาแล้วกินเลยนะได้
กินโล
จำปลาน่ะ
เห็นกันเด้อก็มากินร่วมกันเลยกว่า
มาอ้ายเข้ามาเข้ามา
มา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 
อืม
กระเทียมโทน
คือเลย เห็นเจอ
กระเทียมโทน
เขาเข้านะเขาคางไอ้อันไอ้หักนะ
ป้าเนี่ยบ่กินบ่
มาเลย
นั่งนั่ง
ยืนเอาโลบบ่
ยังยาอะไรพี่ไอ้
บอกแล้วยับไปลุงใหญ่
แท้คืออีก
คือยังผู้ใหญ่ได้น่ะ ได้น่ะ
ผู้นัวเนาะคือสินัวเนาะอัน คือสินัวว่ะผู้
อันนี้
สาวน้อย
พูดผู้
เจ้าก็ บ่อายเนาะซื้อน้ำเย็นมากิน
กระเทียมนะกัดไปกัดมันโลด อืม มันบ่ทนแหละบัดนี้
เบิดแล้ว
อำลาพาจากพี่น้อง
น้ำทั้งนี้มัน
พบพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
กันหน้ามันนี่ก็
สบายไข่เนื้อพ่อ